โอ้
วางลงก่อน เพื่อนแล้วว่าน้อย
เอาโหลดเอาโหลดทางนี้ก็ได้
เพื่อนแล้ว ว่าต้องอีทเจ็ดแน่นอน
โอ้มีตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
มาแน่เนี่ย
นี่เห็นบ่
เห็นป่ะ
พอได้จี้นะฮะ
เศร้าแล้วเนาะแต่งเพลงเนาะ มาเป็นยูทูบเบอร์วันนี้
ยูทูบเบอร์ พี่น้องตำหมักคุง
มาเบิดแล้วได้ปิดคลิปอยู่บ่ล่ะ
ป้าอบเฟืองเนาะ
ก็ได้ปิดก่อนเนาะ
ฝีมือบ่าวบ่ได้เฮา
ลงเดือนแล้วนะ
ปินเป็นปินเนาะพี่น้องเนาะ
แม่ว่า บ่ได้กินแล้วมันเดี๋ยวมา
ปินเป็นปิน
เบา หยอดได้ฉันไม่ได้ตามไม่ไหวไม่ไหวเลย
แต่พี่น้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มันรู้อยู่ ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเนาะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง sit2s4 เนาะทุกคน
250,000ราคาขึ้น
ขึ้นบ่ขึ้นน้ำเงินบาทติ
แม่น แม่น
<laughs> โอ้ยแล้วซ้ำเก่าเนี่ย
โอ้ยเอาราคาเก่ามันก็บ่ได้แล้วเนาะ
เอาราคาเก่าเนี่ยเพื่อพี่น้องเฮาได้อินโตนพี่น้องเฮา
น้ำมันแพง มันแพง
<laughs> เอาทุกคนมื้อนี้ ได้มาดินน้ำเอ้ยได้มาดินเที่ยงหน้า ไอ้น้อยเนาะ
น้อยบ่เล่าคนอีหลี
น้อยบ่แม่นฮะ
บ่แม่นเนาะ
บ่าวน้อยคนเด็กเลี้ยงงัวเนาะ
โอ้
เด้
โอ้สบายดีสบายดี
ของ เจ้าของไห้ทอง้
โอ
ได้เห็นตั้งแต่ใน
โอโซกิตะ
ฮะ
วิทยุนะ
เว้ย โมเมนต์แล้ว
โอ้แม่นเนาะ
วิทยุโมเมนต์แล้ว
บ่แม่นเนาะ
ได้เห็นแต่ใน YouTube เขาเนาะ
YouTube โอ้
อ๋อ
ของบ่าวคำสอคำซีเข้ามาดินเนาะ
โดยเฉพาะก็แม่น
แม่นเพิ่นก็มาหลายสุด
บ่าวบ่ไล่เนาะ หลักๆบ่าวบ่ไล่กับ
แม่น
แม่นแม่น
ดุมหาเนาะ
โอ้
หลาย
เป็นสองหลักของ
ไผก็มาเนาะแถวนี้เนาะ
ไผก็มาหลายสุด
เมืองคงเขาเนาะ
แม่นแต่ว่าบรรยากาศดีดีเนาะสมพอเข้ามา
เห็นว่าเพลงตัวกินตัวไก่เขาป่ะ
อู้นี่แนม
โอ้เพลงดังแล้วเนี่ย
นี่
ฮะ
บิวล้านบิวล้านบิวแล้วนี่
แม่น
ฟิวล้านบิวนี่
MV
ตัวกินตัวไก่
ตัวกินต้มไก่เด้สองไอโซ
ตัวอยู่นี่เด้
ไอ้บัวไล่ก็เกิดอยู่ในนี่เด้
โอ้
แม่นนะ
เฮ็ดคลิปเกิดอยู่ในนี่
ตะกี้ เกิดยกหมอ
เฮ้ยบ่แม่นแล้ว เราเกิดอยู่เฮืออัน
ก็เยือน
บ่ไอ้บ่ได้เกิดอยู่กองเฟือง
โอ้ย
แบบเมื่อหน่อย บ่แม่นเราเอาหยอกกันเด้อ
จะบอกได้มาหอดเพิ่นเลย
เราบ่ทันมาเว้าพื้นแล้วแหละ
จะว่าจะนะ จะได้มาหอดเพิ่น
จังได๋เพิ่นมาเนาะแต่ก็จะมี
ผู้สาวใหม่
มีผู้สาวนี่เนาะแอมของ
แอมห้อง
ไอ้บ่ได้ก็จักหน่อยเนาะก็มาเนาะเนี่ยหน้าใกล้ๆกันนี่เด้
นี่เด้แม่
แน
ออกไปนี่
นกัน
มไปก็เห็น
ก็ฮ้อนเนาะ
จะมาหอด
สบายดีอยู่ใกล้กันเนี่ย
อยู่ใกล้อีดีเด้บ่คือพวกเฮาเนาะกับไอ้วิกเนาะ
บ่จะไกลบ่จะ
11 บักพุ
ขี่รถเบิดน้ำมันเป็นอะไรดีซ้ำไปหอด
เนาะ
น้ำมันยังบ่พอ
ถ้าจะได้คลิปหนึ่งบ่ดีเลย
โอ้ได้สิเบิ่งแล้วมึงบ่ต้องมาหากูเด้อสิว่าบ่แม่น
ก้น จนลุกเป็นไผ่เนาะเป็นไผ่
เป็นไพ่ เป็นไพ่
ได้แล้วว่าไปถ่ายรูปเขาบางเสาร์นี่ก็บอกบ่ถือ
เป็นไฟ
เป็นจังได
ตากล้องก็สิเด้มันจักเป็นเว้าจังได๋บ่จื้อจักเป็นว่า
บ่ได้นอนมันจะไปบ่
ดื้อมันจักบอกอีหยัง
มันเบลอนะ
เบอร์อะไร
มันออกอีหยังตัว เพาะนี่แหละออกตัวเพาะนี่แหละ
พ่อนี่แหละ
ตัวพ่อ
ผิด เนาะ
ตัวพ่อ
ไพ่อีนี่แหละคือสิแม่นไพ่เอาไพ่เข้าไปข่อยว่า
ว่าจะได้ไป
จะได้อายกันนะ
<laughs> เอาไพ่เอาไพ่
ก็ยืนเต็มอยู่
เอาไพ่เข้าไปห้องข่อยว่า
นี่ก็เนาะเที่ยงหน้าเพิ่นโอ้เป็ดไก่บ้าอุดมสมบูรณ์นะ
หลาย
โอ้เฟื่องเป็นยังตัวน่ะ
อย่างนี้เนาะ
โอ้เฟืองพอนกแน่นอนตอนนั้นเนาะ
พอ
พอ
เป็ด
ดกนี้
หลบพอหัก
เจ้าก็เลี้ยงถ้าเป็ด
บ่ได้เลี้ยง
บ่ได้เลี้ยงเอ้า
มันยากก็มุ้ยน้ำ
โอ้
มันบ่คือยามฝน
นี่เนาะก็คือเถียงนาบ่าวโสดได้นี่
กุตีเกิน
สด
โสด
กุตีสีแดง
สุดตีเนาะ
ไผมาพักกันมันนี่แหละ
บ่าวโสดเนาะประจำเถียงนาผู้เดียวครับ
ทีมงาน
เนาะทุกคนมื้อนี้ก็ได้ยินว่าสิมีงานตู้คือเก่าแหละคือ
ใส่ห้องที่มาบ่
แอมห้องเพิ่นสิเอาเป็ดมากินบ่จัก ถ้าตู้นำเพิ่นอยู่นี่หากจักสิแม่นหรือบ่แหละคันเราตัวก็แสดงว่าบ่ได้กินเนาะ <laughs> กินแนวอื่น <laughs> เนาะถามเบิ่งเนาะทุกคน ไป
ไปถามเบื้องต้นตูด อะไรคือตูดอีก
<laughs> อะไรคือตู้
1 hour later.
ลงมาได้เลิกนี่เลย
มันเดินโอ้ไม่ได้เอา
เอาเฮ้ยมันมีเผาอยู่
เออเช็คใส่กันได้จ้ะ
เอาเนาะแอมห้องคิดตัว <laughs> แอมห้องคิดตัวบ่แม่นเนาะแอมห้องบ่ทันมา
น้อยเด้พา
ว่าจะทากิน <laughs> ว่าจะทากินเป็ดแอมห้องเนาะบ่มา
เขาลอยน้ำบ่ได้เป็นเลย
คอยว่าจะเอาเหือหลบมาตอนเฮ็ดคลิป
เพื่อลมพอดีเราตาย แต่เด็กหนา
แล้วบ่มาเนาะ
ตายดอกมาตายก็
แล้วจ้ะ
พอดีให้ไอ้บัวไล่ซะตึกแหให้กิน
กูกับพาย
ไปปอดว่าแล้วกัน
ไอ้โป ฟังเด้อ
ไม่ได้ก็จะหัก
สาวห้องเด้อ
บางกัน บางแฟนน่ะดิ
ไม่ให้ซื้อสลบเลยร้อยเฮ็ดไพ่ปอดเขาฮะ
คนสิคายปอดผมว่า
ตื่นก็มาอยู่
อ๋อวานแหถาแอมห้องเนาะแอมห้องบ่ทันมาหิวข้าวแห้งเนาะ
ยังถ่ายจะหน่อยเนาะ
ก็เลยว่าให้ไอ้บัวไล่แล้ว วานแหให้กินก่อนซะ ป้าเพิ่นได้อยู่
เอาตัวนี้ไปใส่ที่แห หาว
โอ้ยไปพอดีบ่ได้กินจอย
ไปรูปลงน้ำเลยเดี๋ยวรอ
รูมน้องเลย
เจอกับน้องอีก
ให้เราเคยเห็นก่อน
ก้าวอะไรอยู่วะ
ฮะ
ป่าเนี่ยได้แล้วเนาะ
เสียงเบิ่ง
โอ้เสียงเบิ่ง
มาพี่ มาของจะไม่ได้
ไป
นะไม่ได้ของจะไม่ได้นะ
เอ๊ะ
ของ ผู้สาวติดดีบ่ได้
สาว สาวขี่กายเนาะเพราะว่าเฮือนเพิ่นแคมทางเด้
เฮ้ยบอกว่าจะเศร้าผมจะเป็นไพ่สว่างโอ้โหว่างอยู่
สมควร
เจ้านั่งก็เรียกไปนั่งได้ไหนไหน
บ่
มันค่อยนั่งไงเจ้าค่อยนั่งเดี๋ยวก็อยู่เถอะ
มันดีเถอะเลย ใครยังห้องใส่อยู่
เดี๋ยวก็อยู่ในเฮือน
ดีอยู่เถอะยังเห็น
แล้วก็ปลอม
ปวดสาวเนาะขี่กายกับเป็นห้อง <laughs> จนได้ดี
ไอ้บ่ค่อยบ่ได้ค่อยถ่ายคลิปเห็นแต่มันจะเป็นยังไงเขาเห็น
แม่น
ก็เห็นเนาะ ปกติบ่ได้เห็นคือว่าแหล้วขี่ลงไปลงมายังบ่ได้เห็นเลย
เป็นเจ้าสองสอนมัน
ช่องสอ
ตอนเดียวมันเป็นแบบ
เกือบไม่ได้นี่เพราะว่า ลุงบิ๊กให้ซื้อใหม่เพราะว่าตัวกูน่ะมันเดืองได้
เออแม่น
ลุงบิ๊กว่าคันบ่เปลี่ยนเกิบบ่ให้เป็นน้องเขยก็เลยไปซื้อใหม่ซะ
ซื้อใหม่ซะ
สิบ่ได้เมียย้อนเกือบนี่เนาะ
แม่น
โอ้บ่ได้ยินจมเลยว่าคนซื้อผลปากเสพ
งาม
คนปากเสผู้เดียวนั่นเนาะแม่นที่ฮักข่อยก็ยาเด้
บ่โอ้บ่ได้เด้
สะฝนนี่
สาวสา
แม่นบ่
สาวเนาะสาวปากเสปากซอง
สาวสา สาวว่าได้ไร
สาวว่า
ดึงมาดึงเบิ่งฮะ
หัวหลังดัง
นี่
โอ้
เสียงหัวเพิ่น
ไปบ้านแท้บ่ได้เป็นได้บ่
พอได้กับลุงบิ๊กก็ว่า เสียงหัวนะว่า บาดใด
หว่านแห
ตั้งหัวอีดีเลยเนาะ อย่าเบิ่งเด้อน้ำฝน <laughs> เว้าพื้น
แตกอยู่บ่อ้ายบัวไล <laughs> ไปย่าง ข้อยสิดึงไว้ให้โตนี้
แต
กทุกดอกเด้
แตก
แตกทุกดอก
ไปย่างไปโลดเนาะ มากิน
อันนี้หนอง
หนองเลาเองเนาะ ปลาสนาดเพิ่นว่า หลายแท้หลายว่า
บ่น้อยพุ่นหว่านขึ้น
ถือกล้องให้เด้อบ่าวจอนเด้อ ใส่ก่อน อ้ามกันนี่ มันสิหมานอยู่ดอกติเนาะ
สิบ่ได้บ่ปิ
ให้เลาอันนี้ให้เนาะ
แล้วปลานิลก็ดีนะเนาะ
โอ้ ปลาแล้วเนาะ
ปลานิล
ฮะ
ปลานิล
เด้อ เด้อ เอ้า
โอ้
วางลงก่อน
เอามาลุ้นเบิ่งว่าสิได้เด้อ
เอาเบิ่ง เอาเบิ่งมัน
มีแต่ง่าไม้ขึ้นมา โอ้
หนองมันเลิก คันแหใหญ่นี่ ฮับฮองได้ มันแน่นอน
มันลงไวเนาะ
มันน้อยเฮ็ดขาดจะว่าจักเทื่อ
โอ้ มันดึงบ่
เออ
เห็นแต่ง่าไม้เว้ย เอ้ย บ่ได้มา
มีบ่ แบบเซียนเลย
มีฟังเลย อ๋อ มาทางนี้ มา
อันเนี้ย
มิดจีดี โอ้ย บ่หมานซ้ำเนาะ มาทำอิดบ่หมานซ้ำ
บ่หมานเนาะ
เอามาหน่อยเบิ่งหั่น เอาเบิ่ง
เปื้อนแล้วหน่อย
เอาโลด เอาโลด ทางนี้ก็ได้
มาทำอิดเองแล้วเนาะ
<laughs>
บาดเปื้อน
ไอ้ซิดบ่หว่านบ่ไอ้ซิด
บ่เป็น
แก้สลิปติ
หว่านเนาะ ให้ขี้คร้านอาบน้ำในช่วงยามหนาว
ปกติจะบ่อาบอยู่แล้ว
มีบาดนึงเนาะ
ล้างแห
สีขาว
สีขาวใส่กัน
นี่เด้ปลากด
เออ เด้
โอ้
โอ้ มีตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง
เห็นบ่ พอได้จี้นะ
เออ
นี่
ปลากดเลย
ตัวหนึ่ง
มันนี่เจ้าตัวใหญ่บ่นี่
ต้องเอาออกกลางๆบ้างบ่ ตัวใหญ่จังซี่ได้
มัน
มันเลิกโพดเนาะ
มันเลิก ถ้ามันบ่เลิกนี่มัน
ล้างแหก็ติไปส่ง
โอ้ย คนโบราณก็ได้
เปื้อนเลยเนาะ โตเปื้อนเลยเนาะ ฮะ ธรรมดามันมั่วเว้ย
น้องมันเลิก
เศร้าแล้วเนาะ แต่งเพลงเนาะ มาเป็นยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์บัดนี้
ยูทูบเบอร์ มา
หากิน
หากินหาอยาก
หากินหาอยากตามธรรมชาติซะ มันแดดมันทั่ว มันบัว
เอาขออันเบิ่งหาสิกด
ใส่ก็ใส่สีผู้สีคือกันอีกเสือกับสม
ตกสองคน
มาตึกแหซ้ำสิไปบุญเนาะบ่าวซีดก็ได้
สู้กันนะเต้เขา
ป่ะ
<laughs> บ่ผ่านแต่ใส่รองเท้านะเนาะ
<laughs> บ่คือตั้งแต่ใส่รองเท้าพุ่นแหละ
เอาเลย
อ่ะมาที่สองเนาะทุกคน
นี่โน่น
แน่นอนดีว่ะ
<laughs> แบบ
เชื่อแล้วนะ
นิ่มๆเนาะ
แล้วที่นี่มันเลย
<laughs>
นี่
เขาว่าว่านมุ่นก็ว่าน้อยเห็น
ลองเบิ่งฮะไอ้หน่อยจะลองหวานเบิ่ง
มึงไม่เสียไหม
เอาแม่ป่า
เออ
ไอ้น้อยป่า
มีป่าอยู่
มันไม่ป่า
โอ้ฟันไหนเด้อสะทุถึกฟันไหนแล้วแม่เนาะ
ปุ๊บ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 บ่จ้างเนาะ
ถึกบ่
มันบ่คือใช้รองเท้าดู
อ่านเห็นบ่ โอ้ปลาใหญ่บ่จัก
ป้ามา
ปลาไหม
<laughs>
ปลาไหม บ่ดิ้นบ่หยังเลยเนาะ ปลาไหม เด้แม่นบ่บ่แม่น
โอ้โหหนักบัดนี้
โอ้ มันหนักแท้บัดนี้
หนักกว่าเก่าบัดนี้
บ่มีหยังเลย
อ่ะเกม
เกมเนาะละ
เกมเนาะ เศร้า
วานให้เบิ่งซื่อๆเนาะเขาบ่เชื่อให้บ่เชื่อว่าข่อยวานเป็น
มาให้เพิ่งซื้อเนาะ
<laughs> บ้านให้เบิ่งซื่อๆเนาะ ขนาดบ้านโซ่ซื่อๆยังได้ตัวหนึ่ง
บางคนนี่ล่างมันร้อนนะจังหวานเฮานี่
บานเลย
หวานเลย
เอาออกจะได้ใบใหม่นะ ป้าไปก่อนวะ ฮะเราป้าไปก่อนเนาะ
ความแห้งจังออก
ไป บ่ได้เนาะ
บ่ได้ป้าสับเจ้าบ่บ้านเองเนาะมันได้สิได้
บ่เป็นเนี่ย
จะบ้านแฮบ่เป็น
บ่แตกเป็นอยู่มันบ่แตกคือกัน
ไปนะ
ป้าปานน่ะบ้านอยู่ผู้ อยู่เมืองมุดผู้
มันแห้งนะ
บ่อนป้าหลายๆพุ่นใด
นี่เราไปหาซื้อปลานิลมากินเอาซะเขาว่าเนาะ
ปานนี้โอ้
ซื้อปลานิลมากิน
ไปซื้อก็ซื้อ
หน่อยเนาะ ซื้อปลานิลมากินเอา
ฮะ เออนี่
ซื้อปานนี้ซะมันเดะมันทั่ว
เนาะ น้องมันเลิกร้ายบ่ได้
มันเดิกเนาะ
จูงเนาะ
จังแมตความเลยของน้อง
ฮะ
เลิกจังแมต
โอ้บ่ว่ากัน
รูปบ่มอันนี้ไม่สังไฟ
สิว่าพูดแหละ
โอ้
นี่นะนี่ ว่าสามคนยืนนะ
โอ้ ประมาณ จักแมตวะ
3 เมตร 4 เมตรเหลือ
5 เมตรปลาย
ฮะ
กินน้ำปุ๊บไป800ละ
เออได้หรอ
นั่นเด้
เอาเนาะทุกคนตามไป ปิ้งปลาไปเบิ่งไป
เนาะไปซื้อปลาซะ
กินปลาซะ ซื้อปลามากินปะ
เอาเฟืองมายังมาเฮ็ด แล้วสิไปเฮ็ด
เพื่องเลย
เป่าเฟืองเนาะ
ไป
ไป เฮ็ดเฟืองก็เฮ็ดเฟืองเอา
ปิด
เอาเพื่องไหม
งา
แน่นอนเนาะมีแต่เอาแนวแบบ
ป้อนงัวเนาะ
เอาแนวมาเต่ง
ป้อนงัวบ่ได้ เพิ่นแล่นนำกระสอบ อันนั้นกระสอบเฟืองนั่น เอาอย่าย่างไป แล่นมานำก็กิน เอา ยำเสียงยำเป็นตาแซ่บเว้ย ก่อนควบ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  เด้ย่างมาเบิดบัดนี้ เสร็จ โอ้ยำยำเป็นยำ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พี่น้องตำหมักคุง
มาเบิดแล้วได้ปิดคลิปอยู่บ่ล่ะ
ปลาอบเฟืองเนาะ
บ่ได้ปิดก่อนเนาะ
ฝีมือบ่าวบัวไลเฮาโอ้พี่น้อง
นี่เด้อวัฒนะ
แม่เบ็ดเบิด
ตูดมื้อที่สองอยู่เฮือนเรา
ฮะขอบใจหลาย
ก่อนเฮาสิลงมาปากเซเนาะ
มื้ออื่นก็สิกลับปากเซแหละ
แม่น
เฮาก็มากินข้าวสองมื้อสองคืนอยู่เนาะ
คืนอยู่นี่
แจ้งบ่
ค่ำก็อยู่นี่แจ้ง
เบื
แจ้งทางนั้นว่า
ก็อยู่นี่
อนเมื่อเนาะ
ทาง
ได้อยู่
นั่ง
มันต้องจังซี่
ทางนาทางนั้นบ่
แจ้งอยู่
ลองเบิ่ง
เอาไปผู้บ่
ตัวนี้มันสิต้องแสง
อุ้ยใหญ่ไปเลยสุดกิน
นี่ก็ได้แล้วอยู่นี่เนาะ
ไม่แต่ว่าเจ้ามุมไหนมันสิคัก
เอา
มันเห็นเฮือนก็บ่คักอยู่มันเห็นแบบมันต้องแบบบันบะ
เห็นมาผู้พี่มาผู้พี่
เห็นผู้แล้วแต่
เอา ขออนุญาตกินก่อนเด้อทุกคนมาเนี่ย เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง
แบกกันสิเบิดบ่
ใหญ่เลย สองเดือนแล้วนะ
ปินเป็นปินนะพี่น้องเอา
ไอ้โอ้ย บ่ได้กินแล้วมันเดี๋ยวมา
ปินเป็นปิน
มาเอาจินมา
ใหญ่เลยเนาะ
เอา
เขามากล้างกล้างจ้ะเดี๋ยวห้องส่องเขากล้างเลยให้เกียรติเลยไรนี่
ผู้เจ้าเขาตั้ง
บ่ได้เข้าแล้วนะ
เขา
บ่นะเขามานะ
เข้า
มานะมาโอ้ย
มา ขายเครื่อง
มียังกินกันนี่นะ
นี่ใกล้เครื่องไหนหมดเดี๋ยวตาย
โอ้ขาด
ไอ้นี่มันหมุนสิ จะเอาตัวไหนดีนะเอา
เอา
เนาะทุกคน
ทุกคน
มาไปเด้อ
กินข้าวเด้อเอาบ่มีข้าวซะเนาะ
ผมไม่เขา
เอามี
ถ้าเจ้ห้องถ้าเจ้ห้องก็บ่มาจักเทื่อ
ถ้าเขา นำก่อนเนาะ
นำก่อนแล้วกินท่า
ทุกเลย
ซุกบ่ซุกบ่
เขาตัวหนึ่งเขาชนะอยู่เฮือน
ถูก
เก็ดมันแห้งซื่อเนาะ
ไม่ดีผมไม่เหลือ
คักไว้
จะปิ้งไม่ได้กินก็จะปิ้ง
อู้ไก่อบเฟือง
มันได้กินสับ
แม่งก็ปิ้งเนาะ
มันนานทุกเลย
รสทานไปทางซ้ายอีก
บ่ทุกคนนี่ซะ ชื่อไว้เด้อมาเส
พอดีเห็นบ่
แซ่บพี่น้องเฮ้ย
เห็นบ่
เฮ้ย
มันรู้อยู่
ตัก
ใกล้เครื่องเลยต้องกินก่อน
อยาก
ยังว่าจักแผล ไม่กินแล้วได้เลย เอาอีนี่
มาหน้าเบาอะไรนี่ ยุ่งเนี่ยนี่
อยู่ป่า
เฮ้ยเนี่ย
มันในคลิป
อะไร
มันในคลิปคือบ่ยุ่งว่านี่วะ
พวกผม
ยุ่งคือกัน
ยุ่งเรื่องวะ
ไปกินเทิงไปใหม่
อันนี้คลิปหนึ่งยง
อันนี้
คลิปปลาคอแล้วฮะ อบเบื้องฮะ
เบิ่งเลย
งัวจะเอามา
จะว่าข่อยเอาซัดไปนี่มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเรื่อง
เนาะ มาอีดี
เดี๋ยวไม่ตัวจริงกันเนาะ
มันเดี๋ยวมัน
ตาย
ลงอย่างลำบาก
ยุงก็ยุง มาเรื่องกี้มองง่ายอยู่มาตัวจริงนะโอ้ย
เนี่ย
จักงัวจักแบะพี่น้องเลย เนี่ย
บ้านไหนเห็ดบุรีเนาะถ่ายเอง มันจื่อเนาะ มันเคยเห็นเจ้าของ มันก็สิมาขวมให้
ติดคน
มันติดคนแล้วสัตว์
แต่ว่าเอาไม้ไล่มันก็ยังแนมอยู่
อยู่เลยตำเนาะ แบบนั้น
เขาคนหนึ่งเลย
อันนั้นผมก็เบิ่งเขาแล้ว
ถามเขาเด้
แม่น
เอา
บ่ได้เขาแต่บ้านพุ่น
เบิ่งก่อน
คนเข้าตั้งแต่เช้าพุ่นนะ
เขากินสายเนาะพี่น้องเนาะ
ทุกคนเนาะ
มือกัดออกนะ
งัวก็มาพี้นะ มันอยู่พี้งัว
สุกแบบผมดีเนาะ
มันหอมจังว่าอบ รู้เลยมันเนยแล้วนี่ ค่อยๆกินข้าวนะ
มา มา
เขามากินคืน
ได้แล้ว ได้แล้ว ทำนะ
เมา
เมาว่ะ
ไปเอาข้าว
แท้
บ่ได้ไปเอาข้าวมาให้เนาะทุกคนเนาะ
เอา
เปลี่ยนมุมหน่อย
เปลี่ยน
มุมใหม่ก่อน
หมอนั่นแหงนหน้า
ยำนี่
มึงจะให้มัน
ถึงบ่จ้ะ ถึงอยู่ไกล
โอ้ย
เหยื่อเนาะ
ฮะ บ่ได้ไปเกียนงัวบ่มื้อนี้
มาแล้ว
มา
เอางัว เอางัวมาเนาะ
เอางัวมานำมื้อนี้
ครับเนาะ
มันขมดีเนาะ
มันสุกเลยเนาะ
ถ้าจะปีกบ่ได้กิน
แล้วมันสุกพร้อมกันเด้
ครับ ครับ น้ำปรุงก็บ่ได้
โอ้ แซ่บ
เดี๋ยวได้ ถ้าหนูบ่ได้ตำแล้วบ่ได้นี่ว่านี่
โอ้ ผู้สาวบ่น้อยบ่มาเนาะ
บ่ส่งนำ
บ่เห็นมาว่ะ
ตายกินเลือดแป้งนำเพิ่นเนาะ
เกลียดบ่าวน้อยบ่จัก
มันต้องคือใจขึ้น
แต่บ่น้อยเฮ็ดหยังให้เราเกลียด
บ่ได้โทรหาซ้ำ
ซ้ำ
แบตเบิด
ว่าแต่แบตเบิดอะ แบตเสื่อม
แต่แบตเบิดเด้อ เราไปหาผู้ใหม่เด้อ
เฮ็ด
อ้าว เป็นบุญๆกันอยู่เนาะ
ตำ ตำ ตำ
บ่ตำหรอก
อ้าว
สิตำก่อน
นี่
เอาเบิ่ง
สอง ลำบากเลย
ลำบากเนาะ มีทุกสัตว์เนาะ มันน้ำตาแตก
เหี้ยออกพร้อม
สารคดีเด้อ
กินพร้อมกันมันจึงแซ่บ
คลิปกินเบิ่งคลิปสารคดี
สารคดี
บ่าวน้อยบ่เล่านิทาน
เล่าบ่ครับ เรื่องหนึ่งเนาะ
เล่าเรื่องตัวเจ้าเอาผู้สาวไปนอนอยู่ในเตียง
โอ้ย บ่ จะไม่นิทาน
เรื่องอีหลี
เรื่องจริง
เรื่องนี้
มันลงนิทานนะ
โอ้ บอกกันนะ
โอ้ คักกว่าเขาปิ้งในห้างอีกเนาะ
นี่แซ่บอีหลี
หอม
แม่นๆ
หอม มันสุกขม
เนื้อห่านนี่มันจะแบบเกินว่าอิหยังเป็นแบบ
มันสุกกว่านี้ มันแห้งตัวนั้น ไอ้มันนุ่ม
มันนุ่มๆ
ที่พูดเรื่อง
มันสุกแล้วมันอันนี้พร้อมกันเลยเนาะ
แม่นบ่
ดีเลยนะ เฮาคือมาซื้อเลย มันไปซื้อตัวนั้นแห้งเป็นแห้ง
ดีดีดี
บ่แซ่บครับ
แห้งแห้งก็เป็นโต
โตแสนหนึ่ง โตแสนหนึ่งน้อยกว่านี้อีก
ตัวพันธุ์ปลาบ่แซ่บ เอามามันแห้งเลยเนี่ย
คือว่ามันคือ
ทำอิดไปถามตอนไหน แสนหนึ่ง เฮ้ย เจ้าของว่าคือแพง
น้อยกว่านี้อีกตักนะ
นี่หน่อย เอา
<laughs> เต็มหน้ากล้องเต็มหน้ากล้อง
โอ้แต่ละมา
บ่มีความสุขหรอกเนาะ
กินงำไรงัวแล้วเนาะ
งัวเบาน้อยเนาะ
มันไม่หกมีเบิด มันมาหนักนี่
บ่มีเวลาเนาะ บ่จักสิมาเฮ็ดคลิปบ่จักสิเลี้ยงงัว
จัก
เอามานำเลยซะมันเด้
มากินน้ำ มื้อหน้าผมไปบุกเพื่อน
เออ
โอเค
ผมบ่มีเฮือน
มันก็มีว่ะ อยู่นำไผกูหมด
โอ้ได้เร่ร่อนสิงสถิตอยู่ทุกบ่อน
ไปเลยเนาะ
ไปเลยบ่เฮือนไอ้เขียว
เฮือนไอ้บิ๊กเฮือนไอ้แก้วไปจังซั่น สิงสถิตเด้
แล้วพ้อกันเฮือนไอ้เขียวก็ได้ เออไอ้บิ๊กก็ได้
ไอ้บิ๊กก็ได้ เมียให้พ้อเบิ่งคลิป
ก็มีน้ำตกตาดเบิ่ง บ่ได้
คักๆ เลยมาเนาะ
มีน้ำตกตาดให้เบิ่งเลยนะ
ไปกันเลย
อ้าว คนเดียวอย่าให้มันมา
เออ
รู้จักเลย รู้จักเลย ทุกอย่างอยู่
มันมาแล้วเนาะ มันบ่ได้เฮ็ดหยัง มันก็มายืนเบิ่งเนาะ
แม่น บ่เฮ็ดหยังหรอก
แม่กัน
แต่เฮาย่านแต่กล้อง
มันบ่เข้ากล้อง
<laughs>
มันตำกล้องมา
ล้มไปอีก
ลูกมันมาก็ไม่อีก
เบิดฮะ เอ้ย แม่นเลยนะ
บ่แม่น
4 โมงแล้ว
อย่าแล้ว กินแล้วก็เมือไผเมือมัน
บ่ได้มา
เนาะ
มา
มาหาอ้ายน้อยนี้ มาหาอ้ายน้อยนี้ คัก
แซ่บๆ เลยมา
แซ่บๆ พี่น้อง เปิดตา แซ่บอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อ
คักๆ อีหลีเลย
ตำบักหุ่งเด้อ โอ้
สุดยอดเลย
ฝีมือบ่ได้กินง่ายๆ เด้อ
ถึงบ่ตำแท้
ปลาซื่อหรือว่าปลาหนอง
ปลาหนอง ปลาหนอง
หนอง หรือว่าหว่านแหเอา
ปลาหว่านแหเอาเนี่ย
หว่านแหล่ะ
เพราะว่าโตบักใหญ่เนาะ
มา
เอาเนาะทุกคน
จบคลิป
ปิดคลิปก่อนซะ
บ๊ายบาย
ขอกินก่อนเนาะทุกคนเนาะ
เมื่ออาบน้ำได้บ่
เออ
อาบอยู่บ่
อาบ
อาบแต่ในกล้องนี่บ่
อาบได้ไหม
บ้านนอกกล้องบ่อาบ
เออ เอาชุดเก่าแต่บ้านนี่
เออ แต่บ้านนี่
ชุดใหม่นั่นนี่
เปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยนแต่เสื้อ
น้ำอาบไปนะ
น้ำว่าไว้เอาชุดใหม่
เออ เอา ขอลาทุกคนไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย เนาะ พ้อกันใหม่เด้อ คลิปหน้า อ้ายบัวไล
ขอบใจเด้อแต่ว่า
เออ
ปีกปลามาอีกแล้วนี่
ภาค 2 เนาะ EP 2 เนาะตอนนี้
EP 2
สิได้พ้อกันบัดหน้าพู้นแหละบัดนี้ เพราะว่าสิกลับเมือเซแล้วเด้บัด
โอ้
พ้อกันใหม่ EP หน้า
ไปยามปากเซเนาะ
นะ พอดีไปพ้อกันปากเซเด้ออ้ายเด้อ บ๊ายบาย
บาย